สวัสดีผู้ชม วันนี้กับข้าวตาชัยมีหนวด ผัดพริก ผัดพริกไก่ กับมะเขือเปราะนี่ตาชัยหั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้เดี๋ยวล้างน้ำเกลือออกแล้วก็ผัดกัน วันนี้ง่ายๆอีกแล้วกับข้าวตาชัยมีหนวด ไม่ยาก น้ำพริก ผัดเผ็ดใต้ ใส่ไปเลย ฉุนกึก ผัดพริกให้หอมก่อนพี่น้อง พริกเจ้านี้ขาประจำตาชัยในเด็ดจริงๆเราบอกเลย โอ้โห วันนี้ตาชัย ได้แหมาใหม่ไปเวียงแหจะเอาปลามาทำกับข้าว ไม่มีปลาได้ อะไรอ่ะ ปลาก็เรียก <coughs> จ็อกเกอร์เหรอ ปลาโดดอ่ะ ตัวเป็นโล ไม่รู้ที่ไหนเขากินกันเปล่าแต่ก็เห็นเขากินกันนะย่าง อะไรเงี้ยปิ้ง แล้วเนื้อมาทำลาบทำอะไรเงี้ย แต่ชัยไม่เคยกินไง ไม่น่าจะกินได้อยู่อ่ะ แต่ไม่ได้เอามาปล่อยไป นี่น้ำพริกหอมดีนะผู้ชม ใส่ไก่ไป ไก่ไม่ได้ใช้ใช้น่องสะโพกนะ สะโพกไก่ โอ้โหฉุนมากผู้ชมนะ จะใช้ใส่น้ำแล้วหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ฉุนมากคุณผู้ชมเลย น้ำพริกเจ้านี้เฮ้ย จะใช้ล้างมะเขือก่อนแช่น้ำเกลือไว้อย่าล้างน้ำเกลือออก มะเขือแต่ใครก็บอกอยู่นะแต่ทุกคนคงรู้แล้วนะ ซื้อมาเป็น ลูกๆเอามาล้างเป็นลูกๆก่อนให้เรียบร้อยผิวนอกมันสะอาดก่อนนะแล้วมาผ่า ละลายน้ำเกลืออะไรชามกระมังหม้ออะไรเนี่ย ละลายน้ำเกลือแล้วผ่า ใส่ไปแช่ เอามะเขือใส่ไปแช่ไว้ จนกว่าที่เราจะทำเนี่ยจะใช้แช่ไว้มันเนี่ย ขาวจ้วเลย พอจะทำแล้ว <coughs> พอจะทำแล้วก็ไปล้างน้ำเกลือออกเนี่ย เห็นไหม เนี่ยขาวจ้วเลยใส่ไปเลย ทำไมแช่น้ำเกลือจะดำพี่น้อง หรือแช่น้ำเกลือแล้วมาใส่เลยมันก็ยังดำอยู่เนี่ยต้องไปล้างน้ำเกลือออกให้หมดนะ เพราะความดำมันบางทีมันก็ติดอยู่ในขอบไปแหละ ผัดไป เนี่ยมะเขือขาวจั๊วะเลยพี่น้องนะ แล้วได้ใส่ผงชูรส สองช้อน รสดีหน่อย น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียวตาชัยก็จะหมดแล้วเนี่ย ใส่ไปเลยจะหมดแล้ว ใช้ซีอิ๊วขาวช่วย โอ้ย ขอบคุณมากเลยน้ำพริกเจ้านี้ขาประจำก็ใช้พี่น้องเลย ผัดไปให้ไก่ให้มะเขือมันสุกให้ดีให้เข้ากันให้ดีพี่น้อง ไม่ยากกับข้าวแต่ละอย่าง เดี๋ยวกินกับไข่เจียวเดี๋ยวจะใช้ เจียวไข่ กิน เดี๋ยวให้มะเขือให้ไก่มันสุกให้ดีก่อนพี่น้อง ไก่สุกมะเขือสุกแล้วพี่น้อง นี่พริกอ่อน กับใบมะกรูดใส่ไป มีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนถามตาชัยตาชัยทำกับข้าวรสจัดนี้ ตาชัยต้องเป็นคนดื่ม นักดื่มแน่เลย ถูกต้องแล้วครับ เมื่อก่อนตาชัยนี่ นักดื่มเลยพี่น้อง เพื่อนฝูงเยอะ ตกเย็นนะโอ้โห เต็มไปหมด แต่เดี๋ยวนี้ตาชัยหยุดไง นานๆมีงานต้องสั่งนี่เจอเพื่อนฝูงอะไร เจอลูกเจอหลาน ดื่มสักเพลงไปอยู่บ้านประจำนี่ไม่ดื่มหยุด หยุดเฉยๆนะตาชัยไม่ ไม่ได้ว่าไอ้โน่นไอ้นี่เจ็บป่วยอะไรนะตาชัยหยุดไปเองหยุดเฉยๆตาชัย อยู่กับหลานไงเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรตาชัยก็เลย หยุดเฉยๆ ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่เมื่อก่อนตาชัยอ่ะ ตาชัยนึกจะหยุดตาชัยก็หยุดเฉยๆไม่ต้องมีอะไรมาก ใส่น้ำมันหอยไปเลยพี่น้อย ใส่น้ำหอยตอนนี้จะใช้ใส่ใบกะเพราเลยนะแต่ใช้มีใบกะเพราอยู่แต่ใช้ใส่ใบกะเพราเลย แต่ใครมีโหระพาใส่โหระพาไป เนี่ยเสร็จแล้วพี่น้อง ผัดเผ็ด ไก่ใส่มะเขือ เปาะใส่มะเขือ ใส่พริก อ่อนใส่ใบกะเพรากับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น่ากินไหมน่ากินมากเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเปิดเจอช่องตาชัยแล้วติดตามกันขอบพระคุณมากเลย วันนี้ตาชัยผัด ไก่ผัดเผ็ดไก่ใส่มะเขือเปราะ โอ้โห ใส่พริกอ่อนใส่ใบกะเพราแซ่บเลยพี่น้องเลย นี่ท่านผู้ชมผัดเผ็ด ไก่ใส่มะเขือเปราะใส่พริกอ่อนใส่ใบกะเพรากับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้น่ากินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตาชัยก็จะกินแก้มกับไข่เจียวเดี๋ยวตาชัยจะเจียวไข่กินเวลาตอนนี้ยังไม่ได้กินก็ยังไม่เจียว ไข่เจียวต้องกินร้อนๆเนี่ยพี่น้องไปทำกินกันดูตาชัยทำมาให้ดูแล้ว กินกันให้อร่อยเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ตาชัยขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณครับจากใจจริงตาชัยมีหนวดกับข้าวอร่อยทุกจานขอบคุณครับสวัสดี